Erdbeeren
ว้าว
mit Vanillecreme and almond.
อือหือ
สตรอเบอรี่ and อัลมอนด์ <laughs> ฟังออก
อ่า เอาไปแช่ตู้เย็นสักพักก็ยังสดอยู่นี่คือสตรอเบอรี่กับครีมวานิลาและแอลมอนด์ว้าว you so
Yes?
so good โอเค
Thank you.
666
Die Haube, die komme ich in den nächsten Tagen wiederholen.
เราต้องถ่ายรูปกับเพื่อน
ฉันจะทำฝากระโปรงใหม่ไม่อีกกี่วัน
This.
อ๋อ โอ เค
Yes, they're coming back, yes.
อ๋อ
Okay?
โอเค so thank you
Right, I make a photo.
photo take a photo take a photo.
อ๋อคือตอนนั้นเนี่ยกำลังเหมือนทำงานกันอยู่ตรงที่หน้าเคาน์เตอร์เนี่ยแหละค่ะแล้วก็เหมือนคนไข้เนี่ยเพิ่งกลับไปเมื่อวานก่อน แล้วก็เดินถือเค้กมา มีน้องคนหนึ่งเนี่ยเขาจำได้ก็เลยแบบหันไปแล้วก็ขยิบตาใส่ก็เลยบอกเฮ้ยมิสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็เรียกชื่อเขาเขาเลยฮัลโหลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนพูดภาษาเยอรมันแล้วก็เหมือนเราก็ฟังไม่ค่อยเข้าใจ เขาก็เลยเหมือนพูดใส่voice ตัวแปลภาษาค่ะว่าแบบ เนี่ยฉันทำเค้กมาขอบคุณพวกเธอนะถึงแม้ว่าตอนที่รักษาอยู่อะฉันอาจจะเป็นคนไข้ที่แบบไม่ค่อยน่ารักกับพวกเธอแต่ว่าวันเนี้ยฉันอยากจะทำแบบของเล็กๆน้อยๆมาตอบแทนอะไรอย่างเงี้ยพวกเราก็แบบเออซึ้งมากแบบ
เป็นยังไงบ้างคะตอนแรก
ตอนนั้นก็ ทัช คือทัชใจมากแบบ น้ำตาคลอกันทุกคนแล้วก็แบบทุกคนก็ขออนุญาตแบบ take a photo นะอะไรอย่างเงี้ยแบบได้เลยได้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ present แบบว่าเค้กเนี่ยฉันตั้งใจทำมากนะฉันทำด้วยแบบอะไรแบบเนี้ยเขาก็ present แบบว่าเนี่ยแล้วไอ้ตัว กระบะที่ใส่เค้กอะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบเพิ่งซื้อมาใหม่อะไรประมาณเนี้ย
โอ้โฮ คือแบบตั้งใจทำให้เราเลย
น่ารักมาก ใช่ ใช่ใช่ค่ะเพราะว่าแบบ จริงๆเนี่ยตอนที่กลับบ้านเนี่ยก็มีพี่ in charge นะคะคือลงไปส่ง Grab <chuckles>
อ๋อ
น่ารักมากคือแบ บเราก็ดูแลเหมือนแบบครอบครัวเลยคือแบบทีมของเราเนี่ยดูแลดีจริงๆอันนี้ก็
อืมแล้วแกรักษาที่โรงพยาบาลเนี้ยนานไหมคะ?
ประมาณ5-6วันค่ะ
อืม 5-6 วัน
เพราะว่า ใช่ค่ะก็มาผ่าเข่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบมาส่องกล้องผ่าเข่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืม เราคิดไหมว่าตอนที่เขาแบบถือเค้กมาเนี่ย ให้เราหรือเปล่า ให้ทางทีมพยาบาลไหม หรือว่าแบบมาเยี่ยม
อืม
อะไรอย่างเงี้ย
เราคิดว่าแบบมาเยี่ยมคนไข้ด้วยกันมากกว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าคือตึกเราเนี่ยก็จะมีการเยี่ยมไข้อยู่แล้วแล้วก็แบบว่ามีญาติๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มาเยี่ยมแบบคนไข้ในตึกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบขอโทษนะคะเยี่ยมห้องไหนไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะถามอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามีน้องเนี่ยมีน้องคนนึงน้องพยาบาลคนหนึ่งเนี่ยเขาก็จะจำหน้าคนไข้ได้เพราะว่าเขาเคยดูแลกันอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบ
อืม
เอ๊ะ มิสเตอร์อะไรเงี้ย แกก็เลยแบบขยิบตาใส่เอ้ยก็เลยรู้เลยว่าอ๋อคนไข้คนนี้อะไรอย่างเงี้ยที่เพิ่งกลับบ้านไป ใช
ค่ะ
่
แล้วพอกลับไปปุ๊บ ความรู้สึกของแบบทีมพยาบาลเป็นยังไงบ้างคะ?
โอ้ไม่กล้ากินเค้กเลยค่ะคือเค้กมันน่ากินมาก
<chuckles> ใช
คือแบบ
่
คือมันน่าเก็บมากไม่น่ากินเอ๊ยแบบน่ากินนั่นแหละค่ะแต่แบบ
เราไม่อยากกินเราอยากเก็บไว้
ไม่อยากกินเลยเออใช่ใช่ค่ะอยากเก็บไว้แล้วคือแบบทุกคนก็
อืม
ดีใจอะค่ะจริงๆแล้วอะก็เจอสถานการณ์แบบนี้บ่อยๆค่ะแล้วก็แบบ คนไข้ทุกคนน่ารักหมดเลยยิ่งแบบอุดรใกล้กับฝั่งลาวอะไรอย่างเงี้ยก็คนไข้ฝั่งลาวก็น่ารักเหมือนกันแบบคนไทยน่ารักหมดเลย คนไข้ของเราน่ารักมากๆแบบจริงๆแล้วอะคือตั้งใจลงแค่ว่าเป็นเหมือน
อืม อืม
ความรู้สึกเอาไว้แล้วก็แบบความทรงจำเอาไว้ใน TikTok เฉยๆเพราะว่า TikTok ก็ไม่ได้แบบดังหรืออะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยก็คือ ตื่นมาเอ๊ะเอ๊ะทำไมแบบคลิปมันคนมาดูเยอะจังเลยแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็แบบนั่งอ่านคอมเมนต์แล้วแบบ น้ำตาไหล <chuckles> แบบ touch ใจมากยิ่งแบบ
อืม
เออคำพูดที่บอกว่าแสดงว่าจะต้องเป็นทีมพยาบาลที่แบบดูแลคนไข้ดีมากๆเลยคนไข้ถึงแบบ กลับมาแบบ ตอบแทนเราอะไรแบบเนี้ยคือจริงๆแล้วอะเราแค่แบบขอบคุณเราก็แบบโอเคแล้วจริงๆค่ะ
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ